มาเลยค่ะเพื่อน วันนี้แต่สลัดนี้ขาดไม่ได้วันนี้นำเสนอเมนูสลัดสเต็กนะคะ อันนี้สเต็กเนื้อสันนะคะ ไม่ไม่ทานมันนะคะสามชิ้นพอ หรือว่า แต่วิวีจะทานกับไข่ต้มเนี่ยไข่ต้มซื้อมาสองแพ็คถ้าเราต้มเองนี่ไข่ต้มไม่อยาก ร้อนๆนี้ ถ้าอยากเป็นยางมะตูมก็ประมาณ วางลงไปเลยค่ะห้านาทีแต่อันนี้ข้างในเขาเป็น เขาทำดีมากนะคะเขาทำ ถูกต้องเป็นยางมะตูมดีมากของฝรั่งฝรั่งไข่ต้ม ไข่ต้มซื้อมานะคะ อันนี้ดูสิมะเขือเทศหวานหวานกรอบกรอบมะเขือเทศเมืองนอก นะคะ นี่ก็มีสลัดผักกาดขาวผักสลัด นะคะตอนแรกเนี่ย เนี่ยบรอกโคลีอันนี้ผักที่เป็นหัวเหมือน เหมือนกะหล่ำ โรสโคนกะหล่ำเล็กๆนะคะต้ม เอามานำเอามาต้ม ก็อร่อยนะคะเพื่อนน้ำซอสสลัดเหรอซอสสลัดก็ทำเองค่ะ แม่สีแม่สี ซอสสลัดนี่วิก็จะใส่นะคะ มายองเนสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงาน้ำมันงา น้ำมันงานม นี่ตามสัดส่วนนะคะ นมประมาณ ครึ่งถ้วย นม สีนม ก็จะมันตรงมายองเนสบางทีวิทานสลัดบ้านเรา ผักลวกมันถึงไม่มีซอสแต่อันนี้ ซอสวิใส่กระเทียมสองกลีบนะคะ โอ้กลิ่นกระเทียมจะหอมซีซาซีซา อันนี้น้ำมันแล้วก็คนให้น้ำมันงาเข้ากัน เกลือนิดนึงน้ำตาล ให้รสปลาแรมน้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะเพื่อน พริกไทยดำพริกไทยดำหนึ่งช้อนนะคะ recipe ของซอสนะคะ รวดเร็วทันใจ by Vivi ช่องไทยสวิสนะคะ Kochen นี้แบบบางทีทำมาเป็น หลายสิบปีมันก็ automatic <laughs> ทำปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเครื่องปรุงนะคะ นะบันนี้นะคะบางทีเราไม่ต้องทาน บางทีมันอิ่มนะคะทานไข่ต้มกับสลัดก็อิ่มเพราะว่าสำหรับเมนู คนที่อยากลดน้ำหนักนะคะถ้าเป็นสเต็กเนื้อนี่ก็ทานกับสลัดได้นะคะ สามชิ้นคนทานสามชิ้น ทำสเต็กให้คุณ สามีสักสามชิ้นก็พอแหละ ถ้าเป็นวิวีทานกับไข่ต้มนะคะ นะคะสลัดใครอยากหุ่นดีหุ่นสวยให้ทานวิตามิน ซีแล้วก็ซอสสลัดวันนี้วิจะทานสลัดกับไข่ต้ม ไข่ต้มง่ายสะดวกสบาย นะคะใน เมนูปัจจุบันเร่งด่วนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ สลัด สลัดผักกับซอสวิจะเตรียมไว้เลยนะคะ ใครชอบเมนูนี้ ยกมือขึ้นเพราะว่าสเต็กทำแป๊บเดียวค่ะ ตั้งกระทะร้อนๆแล้วย่างบนกระทะนะคะ สเต็กสลัด หรือว่าทำสองเมนูสเต็กสลัดแล้วก็สลัดไข่ดาวนะคะ ได้สองเมนูพอดีนะคะเพื่อนนะคะสลัดดีๆไปทำดูใครอยากได้ recipe ครบเซต by Vivi นะคะ สลัดสเต็กวันนี้ มีแต่เมนูน้ำลาย ใช่ใช่ค่ะเมนู เราจะทานอะไรเราต้องนึกก่อนนะคะ ว่ามันได้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะคะ แต่ส่วนมากวิชอบทานปลาพรุ่งนี้จะเป็นปลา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 รักปลาเพราะว่าสามีทานเนื้อวิไม่ชอบทานเนื้อทานปลาค่ะนะคะเม็ดสลัดน่าทานใช่สลัดกรอบกรอบเสียงสองเสียงสามไปทำดูนะเพื่อนนะ อย่าลืมทานสลัดนะคะ ตื่นเช้ามาจะได้ระบบร่างกายเราจะได้รีแลกซ์นะคะ ระบบขับถ่ายก็ดีทานผักเยอะๆผลไม้ ทานผักผลไม้อย่าลืมนะคะเพื่อนบ๊ายบาย เมนูนี้นะสลัดน่าทานมากโอ้น้ำซอสทำเองค่ะ See you next clip ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้ร่ำให้รวย ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ และให้หุ่นดีๆ สุขภาพแข็งแรง นั่นแหละคือสิ่งจำเป็นใช่ไหมบ๊ายบายเพื่อน love love ทุกคน